เปิดโพสต์ล่าสุด โพสต์ล่าสุดชัดเจน มายด์ ณภศศิหลัง สงกรานต์-แมทประกาศเลิก เรียกได้ว่าปิดฉากรัก 5 ปีแล้วสำหรับแมท ภีรนีย์ประกาศเลิกทายาทโบนันซ่าสงกรานต์เตชะณรงค์ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนสาเหตุการเลิกรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยของเราสองคนพอถึงวันหนึ่งเราก็พยายามมาจนสุดทางแล้ว ยังค้างคาที่บ้านเขาอยู่ป่าไผ่วง กับพี่สงกรานต์และครอบครัวเตชะณรงค์รักและเอ็นดูให้ความเมตตากับแมทมากๆ ที่ไม่ออกมาพูดตอนแรก เพราะกลัวจะโดนทัวร์ลง และงานนี้ต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนก็จับตามองสาวหมวยอย่างมายด์ ณภศศิที่มีข่าวลือหนาหูว่าทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ ได้ควงไปกินน้ำเต้าหู้ซึ่งงานนี้หลายๆ คนก็จับตามองว่าจะใช่สาวรู้ใจคนใหม่ของสงกรานต์เตชะณรงค์หรือไม่แต่อย่างใด ล่าสุดทางด้านมายด์ ณภศศิโพสต์รูปภาพล่าสุด พร้อมกับสาดแคปชั่นโดนใจเอาไว้ว่าถึงจะไม่ใช่เด็กปั๊มแต่ก็เติมให้เต็มได้นะ ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่ารูปหรือแคปชั่นจะฮอตกว่ากัน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหลายๆ คนรอคอยเลยว่าแคปชั่นดังกล่าวจะสื่อถึงใครหรือไม่นะ ทั้งนี้ทางด้านแมท ภีรนีย์ได้เอามือทาบอก พร้อมกับบอกว่าคนไหนดิฉัน จะโดนฟ้องไหม ฉันฟ้องคนไปเยอะมากเลยนะ ฉันจะโดนเอาคืนไหม ซึ่งทางด้านแมท ภีรนีย์ก็ยืนยันชัดว่าไม่เกี่ยวค่ะและเมื่อโดนถามว่าเห็นข่าวพี่สงกรานต์ควงสาวมอไหม แมท ภีรนีย์ตอบว่าเห็นข่าวดังมาก ตอนนี้กลบแมทมาก อย่าให้กลบนะส่วนเรื่องความรักครั้งใหม่ของพี่สงกรานต์ให้ไปถามเขาเอาเอง เพราะมุมมองมือที่3ของแมทกับพี่สงกรานต์อาจจะมองไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอติดตามชมกันต่อไป